สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกันอีกครั้งกับ mrdonutzafootball วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม การแข่งขันฟุตบอลค่ำคืนที่ผ่านมาจะมีคู่ไหนลงเตะกันบ้าง และผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไร ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครับ หรือฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติของทวีปยุโรป โดยเป็นรอบคัดเลือกครับ เมื่อคืนก็มีลงสนามกันไป สิบเอ็ด คู่ครับ ไล่เรียงกันไปเลยครับ เริ่มที่ทีมชาติลิทัวเนียครับ เสมอกับบัลแกเรียไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ลักเซมเบิร์กเอาชนะลิเทนสไตน์ไป สอง ประตูต่อศูนย์ นอร์เวย์ครับแพ้คาบ้านให้กับสกอตแลนด์ไป หนึ่ง ประตูต่อสอง มอนเตเนโกรครับเสมอกับฮังการีไปแบบไร้สกอร์ ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ อาเซอร์ไบจันเสมอกับเอสโตเนียไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง เบลเยียมครับเสมอกับออสเตรียไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง โปรตุเกสครับถล่มเอาชนะบอสเนียไป สาม ประตูต่อศูนย์ หมู่เกาะแฟโรครับแพ้ให้กับสาธารณรัฐเช็กไป ศูนย์ ประตูต่อสาม ไอซ์แลนด์แพ้ให้กับสโลวาเกียไป หนึ่ง ประตูต่อสอง อาร์เมเนียครับเอาชนะมอลโดวาไป สอง ประตูต่อศูนย์ และไซปรัสครับแพ้คาบ้านให้กับจอร์เจียไป หนึ่ง ประตูต่อสอง เรามาต่อกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอล Africacupofnations ครับ ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติของทวีปแอฟริกาครับ โดยเป็นเกมในรอบคัดเลือกครับ เมื่อคืนก็มีลงสนามกันไป เจ็ด คู่ เริ่มที่คู่แรกครับ แซมเบียเปิดบ้านถล่มเอาชนะไอวอรี่โคสต์ไป สาม ประตูต่อศูนย์ แอฟริกากลางครับแพ้ให้กับแองโกลาไป หนึ่ง ประตูต่อสอง เลโซโทแพ้ให้กับโคโมโรสไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง แอฟริกาใต้ครับเฉือนเอาชนะโมร็อกโกไป สอง ประตูต่อหนึ่ง เอควาทอเรียลกินีครับเฉือนเอาชนะตูนิเซียไป หนึ่ง ประตูต่อสอง บอตสวานาครับเฉือนเอาชนะลิเบียไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ และเบนินครับเสมอกับเซเนกัลไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง เรามาปิดท้ายกันที่ฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติครับ ซึ่งก็เป็นแมตช์ฟีฟ่าเดย์เมื่อวานครับก็มีลงสนามกันไป สอง คู่ คู่แรกครับ บราซิลถล่มเอาชนะกินีไป สี่ ประตูต่อหนึ่ง และเอกวาดอร์ครับเฉือนเอาชนะโบลิเวียไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์
หากท่านผู้ชมดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ